ลูกค้าคะเราไปดูกรอบนี้กันนะคะซอฟตกใจมากทันทีที่ลูกค้าท่านนี้ส่งกรอบบานนี้มาให้ซอนะคะ เป็นกรอบทองตลับค่ะ ซึ่งเป็นงานสมัยก่อนที่ลูกค้าตั้งใจส่งมาให้ซอทำการตีขายค่ะ ถ้ามองผิวเผินแล้วนะคะ กรอบใบนี้นะคะ ก็เป็นกรอบตลับที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยเจอ แต่ซออยากจะบอกว่าฝีไม้นะคะ ของการแกะลายนะคะของช่างทองสมัยก่อนคือปราณีตมากมากดูสิคะ การยกซุ้มหรือว่าการปะซุ้มต่างๆ การแกะลายในทุกจุดนี่คือเนี้ยบมากจริง ๆ ค่ะไม่ว่าจะเป็นตรงเดือยนะคะ ที่มีการแกะลายเพิ่มด้านข้างแกะลายได้ลึกและชัดนะคะ ก็อย่างว่าแหละค่ะ กรอบนี้พอซอจับจับไปไปมามาคือเป็นกรอบที่มีความหนาอลังการมากแม้กระทั่งตรงนี้นะคะ ห่วงและหูคือเบิ้ลได้มาถึง 3 ชั้นเลยนะคะ และลายก็คือลึกและชัดมาก แต่ที่แกะลายได้ลึกและชัดแบบนี้ซอบอกเลยว่าเป็นกรอบทองที่หนาที่สุดเท่าที่ซอเคยเจอมาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหนักเท่าไหร่จ้ะพาช่วยนะคะ 11.36 กันหนักร่วม 4 บาทเลยนะคะ คือใหญ่และหนักที่สุดเท่าที่ซอเคยจับมาเลยจ้า